ฮัลโหลจ้านักเรียน ก็วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องค่าเฉลี่ยเลขคณิตต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ยังเหลือใบงานอยู่นะคะ ก็คือใบงานนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมกันก่อนนะคะ ก็ครั้งที่แล้วนะคะ บอกไปแล้วว่าค่ากลางเนี่ยมันมี3อันเนาะคือค่าเฉลี่ยมัธยฐานและก็ฐานนิยมนะคะ ทีนี้นะคะจริงๆแล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันเรียกสั้นๆได้ว่าค่ามีนหรือค่าเฉลี่ยนะคะ ทีนี้เวลาหาค่าเฉลี่ยเนี่ยอันนี้นักเรียนต้องจำสูตรให้ได้นะ จริงๆสูตรไม่มีอะไรหรอกก็คือเอาผลรวมข้อมูลทั้งหมดอะมาหารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ ว่ามีข้อมูลกี่ตัว ทีนี้นะคะเรามาทบทวนอย่างตัวอย่างที่1ก่อนนะตัวอย่างที่1เขาบอกว่าเงาะจำนวน165กิโลกรัม จัดใส่เข่งน้ำหนักเฉลี่ยเข่งละ15กิโลกรัมนะคะจะจัดได้กี่เข่ง ก็จากสูตรเมื่อกี้นะคะ สูตรมันบอกว่าอะไรลูกจำได้ไหม ค่าเฉลี่ยนะคะ สูตรมันบอกว่าค่าเฉลี่ย จะเท่ากับ นะคะผลรวม ของข้อมูลใช่ไหม ครูก็ลายมือไม่ค่อยสวยอ่ะ ผลรวมของข้อมูลแล้วก็ หารด้วยอะไรคะ จำนวนข้อมูลใช่ไหมคะ หารด้วยจำนวนข้อมูลทีนี้ โจทย์เมื่อกี้เขาให้อะไรมาลูก เขาให้ ค่าของผลรวมข้อมูลทั้งหมดอะคือ165ใช่ปะ และให้ค่าเฉลี่ยมา เราก็แทนค่าไปเลยลูกค่าเฉลี่ยมันก็ได้เป็น15ใช่ไหมคะ ครูดูผิดปะถูกแล้วเนาะน้ำหนักเฉลี่ยเข่งละ15แล้วก็ผลรวมข้อมูลคือ165สิ่งที่เราจะหาก็คือจำนวนข้อมูลนะคะซึ่งในที่นี้เราจะหาว่ามันจัดได้กี่เข่งถูกไหม นะคะ เราก็เขียนว่าเราจะหาจำนวนเข่งนะคะ ทำยังไงต่อลูก เราก็เอาจำนวนเข่งอะย้ายขึ้นไปคูณก่อนนะคะเพราะว่าตอนเนี้ย มันกำลังหารอยู่นะคะ ถ้ามันหารอยู่เราย้ายฝั่งก็จะกลายเป็นคูณถูกไหม ก็ได้เป็น15คูณกับจำนวนเข่งนะคะ เท่ากับ165ใช่ปะ เดี๋ยวขออนุญาต นะคะย้ายที่ก่อนเนาะ เพราะว่ามันเอียงไปนะคะ โอเค ทีนี้นะคะทำยังไงต่อลูก เราต้องการกำจัดเลข15ออกไปก่อนใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้องทำการเอา15มาหารทั้งสองข้างของสมการ หรือพูดอย่างหนึ่งแบบง่ายๆก็คือทำไงคะ เอา15เนี่ยย้ายมาฝั่งนี้แทนนะคะ เพื่อให้ฝั่งซ้ายมันเหลือแค่จำนวนเข่งอย่างเดียวที่เราอยากรู้เนาะ ก็จะได้ว่าจำนวนเข่งนะคะ เท่ากับ165หาร15เดี๋ยวทดหน่อยนะคะ ว่ามันจะได้เท่าไหร่เนาะ165หาร15นะคะ15 1 15นะคะ หาร16ลบกับ16ก็เหลือ1ใช่ไหมคะ ดึง5ลงมา ก็15 1 15นะคะ ได้0พอดี จะได้ว่าจำนวนเข่งเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ11เข่งนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นคำตอบนะคะ เดี๋ยวครูจะขออนุญาต copy อันนี้ไว้ก่อนเลยนะ โอเค ทีนี้นะคะ ในข้อต่อมาถามว่าอะไรลูก น้ำหนักมังคุดแต่ละเข่งคือเท่านี้นะคะ40 46 44 49และ43หากพ่อค้านำมังคุดมาเพิ่มอีก1เข่งนะคะทำให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของน้ำหนักมังคุดทั้ง6เข่งเนี่ยเปลี่ยนเป็น46นะคะ จงหาน้ำหนักของมังคุดเข่งที่6อันนี้ลูกเหมือนเดิมเลยนะ นึกอะไรไม่ออกนะคะ ก็นึกถึงโจทย์นึกถึงสูตรไว้ก่อนนะคะ สูตรมันบอกว่าค่าเฉลี่ยเท่ากับผลรวมของข้อมูลหารด้วยจำนวนข้อมูลถูกไหม ทีนี้เรารู้อะไรบ้างแล้วนะคะ เรารู้ว่าข้อมูลเนี่ยมันจะมีการบวกกัน6ตัวใช่ไหม ก็คือ40บวก46บวก44 49แล้วก็43นะคะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยนะคะ เรารู้ยังค่าเฉลี่ยของเลขคณิตน้ำหนักมังคุดทั้ง6เข่งเป็น46นะคะ เราก็เขียนไปสิ่งที่เรารู้เนาะ ก็ค่าเฉลี่ยคือ46ใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งมันบวกด้วยอะไรบ้างเนี่ยครูจำไม่ได้40บวก46บวก44นะคะ บวก46บวก44บวกอะไรอีก บวก49แล้วก็43นะคะ หมดยังเนี่ยนักเรียน ยังไม่หมดถูกไหม มันจะมีน้ำหนักเข่งที่6นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเขียนนิดนึงนะว่าให้ x คือ น้ำหนัก ของเข่งที่6นะคะ บอกไว้ก่อนตรงนี้นะคะ ทีนี้ เราก็จัดการหารกับจำนวนข้อมูลในที่นี้คือจำนวนเข่งใช่ไหม มี6เข่งนะคะ อ่ะ มาบวกหน่อยสิ ได้เท่าไหร่ ทำการทดนะคะ เดี๋ยวครูทดก่อนนะ เอา40 40บวก46นะคะ เวลาบวกเนี่ย พยายามจับคู่ตัวเลขที่มันจะบวกกันได้ง่ายๆนะคะ40บวก46 44บวก46นะคะ ก็40บวก40เป็น80 6บวก4เป็น10ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะได้90ทีนี้90บวก40มันก็คือ เท่าไหร่ลูก130ถูกไหม อ่ะ เราก็หาที่เหลือ130บวก49บวก43นะคะ9บวก3เป็น12เนาะ ใส่2ทด1 4บวก4เป็น8 8บวก4เป็นเท่าไหร่ลูก12นะคะ4 3 12เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะได้2ใช่ไหมคะ คิดทันไหม อ่ะ จะได้เป็น46เท่ากับ222บวก x ส่วน6นะคะ ทำไงต่อลูก เอา6ย้ายข้างไปนะคะ ขึ้นไปคูณกับ46 46คูณ6ได้เท่าไหร่ลูก อ่ะ46คูณ6นะคะ มาทดต่อ6 6 36ใช่ไหมคะ ใส่6ทด3 6 4 24 24บวก3เป็นอะไรคะ27นะคะ จะได้เป็น276เท่ากับ222บวก x นะคะทำไงต่อลูก ย้าย222ไปฝั่งนี้นะคะ เพราะเราต้องการรู้แค่อันนี้ใช่ไหม อ่ะ ย้ายไปก็คือเอาไปลบนะคะ276ลบ222เท่ากับ x ได้เท่าไหร่ลูก276ลบ222นะคะ เหลือ4เหลือ5นะคะ ตอบว่า x ก็คือ54นั่นเองนะคะลูก x ก็คือ54นั่นเองเนาะ โอเค จริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะ ถ้าจำโจทย์ได้ เอ้ยถ้าจำสูตรได้อะมาดูตัวอย่างที่3นะคะ อันนี้เขาบอกว่าจากการสุ่มสอบถามอายุนักเรียนจำนวน10คน ปรากฏว่ามีอายุดังนี้นะคะ ตืดๆไปนะคะ จงหาค่าเฉลี่ยอายุของนักเรียน ทำยังไงลูก ทำไงคะ เราต้องบวกข้อมูลทั้งหมดก่อนถูกไหม และหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ10ใช่ไหมเอ่ย มันจะได้แบบนี้นะคะ ก็คือผลรวมอายุของนักเรียนทั้งหมดหารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมด ก็คือ154หาร10นะคะ154หาร10มันจะได้เป็น 15.4 นั่นคือนักเรียนมีอายุเฉลี่ยเท่ากับ 15.4 นั่นเอง ชิวๆเนาะแบบง่ายอ่ะ ง่ายเวอร์นะคะทีนี้ใบกิจกรรมนะคะทำกิจกรรมใบงานที่5นี้ เดี๋ยวทำในคลิปถัดไปนะคะ